กราบสวัสดีชาว My Mate Kaopod ทั้งหลายกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วในซีรีส์ Pixelmon อีกเช่นเคยนะจ๊ะ ก็ EP นี้ก็ หามุกเริ่มหามุกไม่ได้แล้ว ก็เลยคิดว่าจะ ตียิมไหม ตียิม ใน หมู่บ้านกันนะครับ ก็เนื่องจาก EP ที่แล้วเราได้ทำการตะลุยหมู่บ้านแล้วก็ วิวัฒนาการร่างของลิซาโดไปเป็นลิซาดอนนะครับ หรือชาริซา นี่เองนะจ๊ะ ก็ EP นี้ก็ มันไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้ต่อเนื่อง จาก EP ที่แล้วนะ เพราะว่าเราก็ตัดไปหลายอันนะ เพราะว่า ผมก็แบบว่า ต้องแบบนอกคลิปเองอะเนาะ ก็มา เดี๋ยวเรามาลุย ไอ้ยิมนี้น่าจะเป็นยิมนะ ผมว่าน่าจะเป็นยิม พูดมาถึงนี่เลยเหรอ อุ้ย ตัวนี้ก็ดี คลิกบอลเลยปะ เพื่ออนาคตเราจับได้ตัวเมกามันเนาะ โอ้จับไม่ได้ครับ Confusion Ray Confuse Ray Shadow Hit ครับ ติด Confusion ครับ โดนตัวเองครับ สไลด์ไปก่อนนะอุ้ย มันเป็นธาตุผีไหมเหรอ มันเป็นธาตุผี ตายครับ แต่ Emerald แทนไม่ค่อยดีอะไร โอ้40โอ้ยนกนี้ก็ดีนะ47อ่ะ ขอฮิวไว้ก่อนได้ปะ ขอฮิว ลิซารอนก่อนได้ปะโอเค มาเหลือ47ครับ เจอเป็นซูแบทครับ น่าจะง่ายๆนะ โอเค ฮุนดูม อ๋อมันเป็นธาตุไฟดีกว่า ธาตุไฟกับมืด Air Slash ไปก่อนครับ น่าจะ2ครั้ง Inferno ลบการโจมตีได้เพราะเป็นธาตุไฟ โอเคครับ หมวกกอล์ฟ ธาตุไฟแบบเรียบร้อยครับ ได้มา 1,000 นะก็ถือว่าดีนะ กาเมล ใช้เฟกเกากันเลยครับ โอ้โหติดฟินเลย ตายครับ ธาตุน้ำนี่ โอ้โหธาตุน้ำครับเรียบร้อยสตังกี้ เรียบร้อยครับ ส่วนนี้เป็นบอสแรแหละ อันนี้เป็น ถ้วยอาซิอุสนี่ เดี๋ยวตีนี้ก่อนนะเพราะว่า โอ้ลืมนี่ว่า ร่างหนึ่งของไอหมา ฮอนโด ร่างสองฮอนดูม ปึ๊บตัวที่สองเป็นอะไรครับ ตัวน้ำเหมือนเดิมครับ เหมือนในยิมนี้แม่งจะมีแต่ ตัวซ้ำๆนะ ตัวไปเป็นอะไร โอ้ร่างหนึ่ง เมื่อกี้ร่างสองอันนี้ร่างหนึ่ง เรียบร้อยไปครับได้800นะ ได้นิดเดียวเองสตังกี้เห็นไหมมีแต่ตัวซ้ำๆครับ ตัวไปเป็นอะไรซูแบท ฮอนดูม เหมือนเดิมแล้ว อู้มีท่าทันเดอร์แฟงครับ ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมมีท่าทันเดอร์แฟง นี่พอติดชาปุ๊บก็กลัวเริ่มไปไหนแล้วไม่ได้แล้ว เอาซาเซียนเข้ามาเลย ปึ๊บคาบดาบครับ โอ้โหโคตรเบาอ่ะน้อง คลัชแม่งเลยตายไป คลัชไป ไม่ตายครับเหลือนิดเดียว เป็นท่าแอสโตนิชแต่ว่า ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เรียบร้อยครับ ได้มา 1,000 นะ ก็ดีแหละ รักษาหน่อยโอเค ใช้มันคุ้มประโยชน์นะครับ ซาเซียนเราก็ต้อง โอเค เป็น เวเวล เป็นซาเซียนครับ น่าจะไม่ตีแรงนะ โอ้ ไอชาร์ดอันเนี้ย เบลมอนเบด มันเร็วกว่าได้ไงเนี่ยฮะ เดียก้าโอ้โห ไอ้เชี่ย กูดูจากทรงแหละ โอเคครับผมก็หลังจากที่ พ่ายแพ้นะต้องใช้คำนี้เลยพ่ายแพ้ ต่อ ไดอาก้า นะครับหรือเดียก้าเนี่ยแหละ ก็ซึ่งในรูปธรรมนะครับว่า มันเกินที่จะเยียวยาจริงๆเพราะว่ามัน โหดไปโหดไปบางทีอ่ะ ก็เลยจะ ปั๊มเวลแล้วไม่ไหวแล้ว ปั๊มเวลลิซาดอนเนี่ยแหละ เฮ้ยบอสเหรอ ฮะ ฮะ ตัวใหม่ ทิงกระทัฟ คลิกว่าไหม บับ บับอีกทีหนึ่งโอ้โหกูว่าแล้ว ค้างๆอย่างนี้สแลชไปกูว่าตายแน่เลยเนี่ยสแลชไปก่อนไหม แปลว่าเป็นธาตุปกติ มันร้องเหมือนปิกาจูอะ เป็นแฟรี่กับธรรมดาเหรอ เกิดกลางคืนนะ เกิดกลางคืนแต่เป็นธาตุแฟรี่ หลุดกูว่าแล้ว มีท่าแฟตแคนนอนอีกแล้ว กูละเกียจไอ้ท่านี้จริงๆอุ้ยควิกบอลกดผิด มันก็เข้ากับ 1% นะ หลุดใช่ไหม Astonish อีก Astonish ไปครับ ดาร์กบอล ฟืบเข้าให้ บับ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  บับบับหลุดไม่หลุดว่ะสวยดิ ก็ถือว่าดีเพราะเราไม่เคยมีเลยตัวนี้ ไม่เคยมาแล้วก็สู้มึงหน่อยแล้วกันสแลชไป โอ้โหไม่แรงเลยอะถ้าสแลช สแลชปอบเขาให้ โอ้ยไอแมวนี่อีกแล้วตายไปครับเรียบร้อยฮะ อีกทีหนึ่งโอ้โหเหลือทำไม 4% วะ เป็นทันเดอร์แฟงอีกแล้ว ดราก้อนบรีดแม่งเลยเรียบร้อยจ้ะ ได้มา500โปเกดอลลาร์นะครับ เจอแหล่งครับเจอแหล่ง เป็นเหมือนแบบยิมธาตุน้ำนะ โอ้โห ฮะ ฮะ กูหนีเลย แล้วซาเซียนกูตายด้วย ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ ผมขอเปลี่ยนมูฟนะครับ ประมาณนี้ เอาไว้มาเปลี่ยนกับลุงนะครับ ไอ้บอสสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ อยู่ในรายการของ My Mate Kaopod นะครับ
มาคุณบอสมาเป็น แขก Special Guest นะครับ
เป็นเกย์เหรอครับคุณตั้มครับ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ขอจบ EP นี้เป็นที่นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ควาย